ตลาดแรงเทสบาลตำบลหัวนาทุกแรงทุกแรงจะมีโรตีใส่ไข่รสชาติเด็ดในย่านตำบลเทสบาลหัวนามื่ือกับะลางใ่ย้อมหันมือเยอะมากใหม่ๆป็นัรเขาตอแถวสื่อกินคือเขาจะบาลางบะลางหั่นก็ได้คับบุดตกคือ S <S ชั่นาำการเปิดนมแต่เรือใบาอ้า <H an> รเาหลักว่นป่านมหรอนมกับบัวถั่ว <H an> ว่านป่านมเาใส่กับบัวถั่วน <H an> ั่เย็นตะเปลือง แป้งก็บบริสุทธิแป,แป้งใส่กาดเอากาดกดเอาแป้งก็ได้แป้งก็บบริสุทธิ์โเอาดูทางใส่ัสวัสดิการคนจนอืมืไม่คนจนใส่ไข่เท่าไหร่เฮียใส่ข้าวว่ใส่ไข่สิบใส่ข้าวบาทบ่ใส่สิบบาท หอมเคือหอมเนี่ยตรงหน้าก็หอมหอมนั่นลูกกินแม่แซ่บตัวนหนลูกกินในท้องหายแซ่บนะแม่สีมิสไซค์กินแห้งคากแห้งคากเธอเล้อรอดเธอเล้อสั้นสั้นเธอเล้อมอเขอรสั้นบ่หนว่าตาหนังสั้นบาบมอนโขยอุยมาโขยเป็นขันหยาบผู้บ่าวโขยผู้บ่าวโขยโอเคขอบคุณค่ะปัาด ปลาราดพิกตัวใหญ่เมื่อเลอเลยคุณผู้ขายพี่น้องปลาราดพิกหนุ่มเสียงไข่หวานหำกันยัยแล้วปะโอ้ย่เค่ยปอเคยเห็นพี่น้องกัดูปลาราดพิกเล่าอยู่ตลาดขวาน้าตัวบักใหญ่เลยเส้งกระดงฟัดเข่าพี่น้องปาดปาดปาดปปาดปาดปาาดพิกน้ำกิมก็อร่อยนะครับขึ้นซื่อลือชา หนุมเสียงไข่หวานนะครับปลาลัดพริกปลาเครื่องอามเดี๋ยวเอามาใส่เนี่ยนท์เองบ่เออ้าอม่ยหงลงหามเอันนี้ฟังคมมันเนามีมันของแท่เนี่ยเนีมันมันมันิบ้าย่างง่มเลยเขาก็ใส่เนี่ยหนีอม่แต่เหนหางเหมนี่ีมาเขาต้อง สวยๆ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 สวยไม่ใหม่เลยอันนี้บ่ได้ขามน้ำโคงมากพี่น้องของแท่ของฟังไทยแซ่บแซ่บและก็แซ่บขอบคุณครับหอยบักหอยหอยจูบพวกกระมี่พี่น้องน่ะน่องเรือยเรอยเฮ็ดเอ๊หน่องเรือยเร่อแล้ววะ ดูของเขาเกิดขึ้นหนาผมเออพวกนอกฤดูไม่ขาก็ัวตัวตัวนะของแขกของแขกของแขกไปต้มเอาไปแกงใส่อันไาอีล่วงแซ่บแซ่บแค่แกงใส่แกงไปอีร่วงห่วงนอกฤดูอันนี้เขี่ยปั้นห้าพี่น้องตาย้มมืดขึ้นเลยเนี่ยหอยจุกกระหายอยากโซเชียลยตั้งแต่ละกองเนาะแตตาแดงตาแยงเนาะ มีผู้ซอยหามีผู้ซอยขอบคุณค่ะแมงกีนุ่นนี่ของหายยากแมงกีนุ่นพี่น้องเรือกกองถ่ายกองเดียว20บาทสุดท้าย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 แข้งบอแดงใหม่ๆเลยแมยังมันตายเลยพี่น้องแม่ดิ้นยิ่งเลย เนี่ยมันดินอยู่มันพักหวานบานเฮ่าดูตามเขี้ยวห่วยเขี้ยวหองกิโลกิโลตินี่ะกิลิไทยกิลิไข่แม่โอ้กิลิไข่แซ่บเนื้อไข่แซ่บมันแมงแมงซ่าแมงซ่าอันนี้หัวแล้วกินโลดอันนี้อะไรจะต้นแมงคลองต้นแมงแมงซ่าแมงคลองอือเออเออคื่กันก็เลาซื้อตัเดียวกัน ใหม่ๆพี่น้องใหม่ตลาดหัวหน้าครับผมตลาดจมติ้าใช่ด้ยผู้ชายขายของหวานมีซื้อแนวของหวานพี่น้องนี่ก็แซ่บของแซ่บของแซ่บขนมตับงัวนนี่ไมตับงัวอันนี้ก็แซ่บพี่น้องพุ่นแห่งเสแบทยินดีนะครับ สิบบาทครับปลายางงามเลยวะบางหวงสวยด้วยอร่อยด้วยครับสวยด้วยอร่อยด้วยโลละสามสิบบาทงามงามคือซื้อเหลืองอารามได้ป่ะสวยมากมากเลยคนขายเลยครับอย่างงามเลยหวานเกี๊ยบเลยครับ หวานเกี๊ยบหวานเกี๊ยบหวานเกี๊ยวของพิการเป็นทีทท่ละครับตลาดเทศบาลหัวหนาตอนแรงทุกทุกวันมะม่วงน้ำดอกไม้โลละ40บาท <c oughs> เหลืองงามเป็นหน่อแก่สำหรับเนยใหญ่ดีหน่วยแก่อย่างงามเลยแก่แ <c oughs> ก่หน่วยแก่อัน <c oughs> นี้เห็ดเขาของข้าม่วงบ่อ <c oughs> ขาเนียวม่วงแซลมะม่วงพร้อมบ่ <st il bing> อ๋อทั้งพ่นพ่องทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ผู้ขายสูงแยวเข้าดีแยวก็ดอกเดรนุหนะักแยวเนี้ยแยวคักสตบบรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่กล่องละสามสิบบาทโอ้ยย่างหลายเลยกล่องละสามสิบบาทย่างหลายเลยได้เยอะเอาอนนี้หนึ่ง เอาไปซิมอันนี้คือ30น้ำหนูใหม่ครับผมน้ำหนูใหม่หนูหนัน,นแทงกว่าครับโอ้เอาตัวนี้นะแล้วก็เต็มลูกด้วยลองชิมดูเออตัวนี้คือเดอะเลยชิมแล้วจะย่ำนะจ๊ะตัวนี้คือมันเป็นฉ่ำๆก่อนดูตาคอยไล่บอกตาย่ำครับยงงังย่มพี่พี่คนนี้ยามพี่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 นี่ย่มเลยบอกครับ่คนนี้ยามแท่นี่ยคนนี้ของแท่นี่ยของแท่ครับ คนนี้ยามคนนี้ย่ามเต้นพื่อนเพอก็บแกันกับวัตถาเฮ้ยกักินแล้วกินตับเป็นอบอตอแล้วหนุ่มเอดวยตั้งแต่อบตเป็นตัของแท้นะของแท้อ้วนนัอ้วนอ้นายอ้วนครับผมขอบคุณครับเพื่อนเพื่อน หนวดสวยอเอกประจำช่องประจำช่องเลยเราขายอาหารทะเลพี่น้องอาหารทะเลทะเลทะเลสดจากทะเล หนวดง่ามหนวดที่รักหนวดเอาไว้ในซอกหินเอาขอฝากเนี่ยฝากตัวเด้วยเพื่อนๆช่องใหม่ๆนน้อยๆคนติดตามนะครับผมผู้ดิตพากินพาเที่ยวขอบคุณนะครับอบุ้ย <laughs> น่า